สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาพบของแปลกนะครับ นานๆทำทีนะครับ DVO emerald นะครับ ตัวนี้ผมเคย รุ่นนี้ผมเคยใช้ขี่ลงทาง downhill ที่ เชียงใหม่นะครับ สนุกดีนะครับ ไว นะฮะ ข้อเสียอย่างเดียวคือตัว ตัวห้องลมมันใหญ่ใช่ไหมฮะ พอเราขี่นานๆปุ๊บ ลมมันขยายตัว รอบหลังๆ มันก็จะเริ่มแข็งหน่อยนะฮะ ก็ต้อง ก็ต้องมาเซ็ตแซกกันบนเขาอีกรอบ แต่วันนั้นเป็นรถยืมของรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ก็เลยไม่ได้เซ็ตแซก ก็ขี่ลงมาทางนั้นก็ทรมานอยู่ครับ แต่ถือว่ายังไงก็ดีกว่า รถที่ผมเอาไปวันนั้นนะครับ วันนั้นผมเอานิโคไลไปนะครับ โช้คหน้าเป็นบ็อกเซอร์ นิโคไลตอนนั้นทำเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าพอไปขี่จริงปุ๊บระบบ ยุบไม่ทำงานครับ มันมันทำงานไม่ทันไปลงกับโช้คหน้า ไวเปอร์กระเด็นออกมาเลยนะครับ น้ำมันพุ่งเละเป๊ะเลย แล้วก็หลังจากงานนั้นกลับมาก็ขายไปเลยนะครับ หมายถึงตัวนิโคไลนะครับ เอ่อก็เพื่อนให้ยืมคันนี้ให้ยืมเอ่อเดลิซี่ที่ใส่โช้คตัวนี้มาขี่แล้วติดใจนะครับมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะวันนี้ไม่ได้ทำนานเป็นโช้ค upside down หัวกลับนะครับ ก็จะมีฝั่งลมฝั่ง damper นะฮะก็ ซีลต้องสั่งจากเมืองนอกผมสั่งมาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่เป็นชุดซ่อมที่สั่งมาจากเมืองนอกนะครับ ของ DVO นะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะฮะ ค่าทำก็จะสูงหน่อยเพราะว่า ค่าอะไหล่นี่แหละครับอย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก นะ เอ่อน่าจะใช้ระยะเวลานานเลยเพราะว่าปกติแล้วเวลาทำโช้คใหญ่นะครับจะใช้เวลาเยอะเพราะว่ามันชิ้นใหญ่ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ถอดมันจะยากนะครับอย่าง เอ่อเราถอด เอ่อ protection ออกใช่ไหมฮะแล้วก็ ถ้าเป็นตามแมนนวลเนี่ยจะเปิดท้ายน้ำมันทิ้งเปิดข้างบนนิดนึงให้ไม่มีแวคคัมนะครับแล้วดึงท้ายออกได้ง่าย แล้วก็เทน้ำมันทิ้งแต่ของผมเดี๋ยวเปิดบนดันขึ้นแล้วก็ปลดจากตรงนี้เลยแล้วก็ ค่อยปล่อยน้ำมันไหลลงไปเลยนะครับแล้วค่อยไปปลดข้างท้ายตอนจบอีกอีกรอบหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำนานแล้วเมื่อกี้นั่งเปิดแมนนวลดู หรือฟื้นความทรงจำ นะฮะ ช่วงนี้ก็จะมี DVO มาบ่อยหน่อยวันก่อนมีโช้คกลางมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีโช้คหน้า อีกรุ่นตามมาอันนั้นต้องใช้ เอ่อเครื่องยิงน้ำมันในการทำนะครับ ขอบคุณครับ กลับมาต่อกับ DVO Emerald นะครับ นี่คือท่อนบนที่ถอดมานะครับ เป็นท่อน up นะครับ ก็ถ้าดูจากข้างใต้นะครับ ก็เราจะมีซีลตามนี้นะครับ ก็คือ wiper กันฝุ่นนะครับ แล้วก็ C-clip lock นะครับ แหวนดัน แล้วก็ oil seal นะครับ นี่นะครับหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งนะครับ แยกกันซ้ายขวานะฮะตัวนี้ก็หมดอายุตามสภาพนะครับ oil seal ด้วย เพราะว่าน้ำมันมันจะถูกเทอยู่เหนือกระบอกตัวนี้นะครับ บางจังหวะมันจะล้นลงนะครับ แล้วก็จะไปกัด oil seal ให้หมดอายุไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันจะอยู่ในกระบอกนี้นะฮะแล้วก็สูงไปข้างบนนะครับ ยังมีน้ำมันไหลออกมาอยู่เลยนะฮะ ส่วนในถาดนี้นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง damper นะครับ คือที่ปรับหนืดปรับอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น air spring นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น piston แล้วก็มีชุด retainer นะครับทำให้มันนุ่มนวลนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบนี่ผมไม่ได้ถอดเอา piston ออกมานะครับ เพราะว่าเออมันเป็น double tube แล้วก็เราต้องมีเครื่องมือปลดด้านบน ซึ่งจริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ได้กักน้ำเขาเรียกไงดีครับ ตัวนี้ยังไงน้ำมันมันก็ท่วมออกไปทางฝั่งนู้นอยู่แล้วนะฮะไม่ไม่จำเป็นต้องปลดก็ได้นะครับ เดี๋ยว tube มีปัญหา แต่ที่จะให้ดูก็คือมันเป็น double tube นี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่พิเศษนะครับเนี่ยครับมี tube สองชั้นนะฮะเรามองเห็นทะลุขึ้นไปด้านบนได้นะฮะแล้วก็ข้างในมี piston นะฮะเจ้า piston นี่ถ้าเสียหายไปแล้วก็ค่อยสั่งซื้อเป็นชุดทั้งลูกสูบมานะครับเขาไม่ขายแหวนอย่างเดียวนะฮะซึ่งน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าสี่สิบกว่าเหรียญมั้งนะครับสี่สิบห้าสิบเหรียญนะฮะปกติไม่ค่อยเสียแล้วครับตัวนี้เพราะมันเป็น Open Bar นะฮะเป็น Open Bar แต่เป็น Double Tube <laughs> แปลกดีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวก็จะไล่เปลี่ยนอะไรนะครับค่อยๆทำไปขอบคุณครับ ก็เสร็จกันไปฝั่งแล้วนะครับ อันนี้เรียกฝั่ง Air Spring ใช้นะครับนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำมัน Motorex เบอร์เจ็ดนะครับเข้าไปอีกห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ก่อนปิดฝา top cap นะฮะเอ่อซีลและ oil seal ตรงนี้ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ นี่นะฮะ oil seal แล้วก็ซีล wiper นะฮะทาจาระบีเรียบร้อยนะครับหนึ่งของเก่านะครับ ใส่ C-clip กับตัวดัน oil seal เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในชุดของฝั่งแอร์นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำ damper นะครับ แล้วก็เอา คาร์บอน lower leg ไปล้างนะครับรอประกอบ นะฮะเดี๋ยวใส่น้ำมันปิดฝาฝั่งนี้ได้จบไปหนึ่งฝั่ง ขอบคุณครับก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับกับข้าง damper เดี๋ยวจะมาหยอดน้ำมันนะครับ น้ำมันข้างนี้ใช้เบอร์ เจ็ดจุดห้า ขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซีนะครับผมใช้โมโตเล็กนะครับ สีน้ำมันอย่างที่แจ้งลูกค้าทุกครั้งครับถ้ารั่วออกมาต้องสีแดงเท่านั้นครับสำหรับน้ำมันระบบของผม เทลงไปเลย นะ เริ่มหนืดได้แล้วปึ๊ด โอเคน้ำมันลงข้างล่างนะครับ รุ่นนี้ทำอย่างนี้ได้นะครับถ้ารุ่นอื่นของฟ็อกบางทีทำอย่างนี้น้ำมันจะพุ่งออกมาตรงหัวเขียวๆใต้ใต้น็อตสีเขียวตรงนี้นะครับ ต้องปั๊มบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวล้นขึ้นมาข้างบนนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้ว โอเคปึ๊บ นะ ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้นะครับมันทำให้ออยล์ซีลด้านล่างเนี่ยบางครั้งอ่ะน้ำมันมันล้นขึ้นมาแล้วก็ น้ำมันลงไปกัดที่ออยล์ซีลด้านล่างนะครับ ทำตัวนี้นะครับน้ำมันก็หมดกันทีเดียว รวมเช็ดรวมนู่นรวมนี่ครับก็มีเกือบเกือบครึ่งขวดนะครับ น้ำมันขวดละเก้าร้อยบาท นะ ตัวนี้จะใช้น้ำมันเปลือง นะฮะสำหรับโช้ครุ่นใหญ่ๆจะจะใช้น้ำมันเปลืองแบบนี้ทั้งหมดนะเพราะว่ากระบอกใหญ่ แล้วก็มาขันปิด นะครับ ผมก็จะใช้ กระบอกซ็อกเก็ตไอ้ ด้ามซ็อกเก็ตของวีล่าแล้วก็ตัวซ็อกเก็ตของ WSS นะครับเป็นแบบกันรอยนะครับ ขันปิด เมื่อกี้ลืมให้ดูนะครับตรงแหวนน็อตด้านล่างผมยึดไปแล้วนะครับแผงตึงหมดแล้ว จริงๆผมก็มีประแจปอนนะครับแต่บอกเลยครับถ้าขันตามปอน หลุด เนื่องจากมันเป็นอะไรที่ใช้มาแล้วนะครับก็ตอนนี้ สังเกตอยู่นะครับดึงนี่นะครับ มีคอนหนีบนะครับ ข้างบนเป็น rebound นะครับถ้าเกิดผมยิ่งขันเยอะนะครับมันก็จะยิ่งลงยากถ้าน้ำมันมันลงสมบูรณ์หมด นะครับ ได้ยินเสียงดึงอยู่ไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราปั๊มเข้าระบบก่อน เริ่มแข็งแล้ว ถ้าอยากให้แข็งนะครับเราก็ปรับ ชุดข้างล่างนะครับที่เป็น compression ช่วยด้วยก็ได้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเหลือ ผ้าชุบน้ำเช็ดทั้งหมดก่อนเอาขาคาร์บอนมาประกอบ นะครับก็จบปิดจ็อบตัวนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับปรับไปเยอะมากนะครับตัวนี้ได้ละเอียด นะ ลองมาดูอะไรที่เราเปลี่ยนกันนะครับก็จะมีเจ้าสี่ชิ้นนี่นะครับ แล้วก็ หมดนี่นะครับซึ่งจริงทาง DVO ก็ให้มาไม่หมดหรอกครับมันเป็นของ ส่วนตัวผมเพิ่มเข้าไปอีกประมาณครึ่งนะครับแล้วก็ซองของเขา นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวประกอบเสร็จถ่ายให้ดูทีสวัสดีครับ